สวัสดีค่ะ แอริกานะคะ วันนี้มาเคลือบผมนะคะ ให้เป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็มาทำทรีทเมนต์เพิ่มด้วย เพราะว่าคราวที่แล้วทำสีเทาไปแล้วมันหลุดออกหมดแล้ว ก็วันนี้กลับมาเติมสีชมพูที่ไม่เคยเติมเลย แล้วก็หัวฟูมาก ไม่ฟูแล้ววันนี้กลับไปชัวร์
Get the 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 funk. Get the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  funk. Get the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  funk. Get the
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นสีชมพูอย่างที่เราอยากได้เลย แล้วก็จากเมื่อกี้นะคะ โอ๊ย จากเมื่อกี้นะคะ ผมแบบดูหิวน้ำมากเวอร์ ตอนนี้ ผมเป็นสีที่สวยด้วย แล้วก็ดูไม่หิวน้ำแล้ว ตอนนี้ดูแบบ ดูดี นี่ให้ดูชัดๆ งั้นไว้เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าแอริกาจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรอีก แต่ว่าวันนี้เหมือนเดิมเลย ไม่เคยไม่เคยผิดหวังค่ะกับ Phoenix at One นะคะ
Get the Get the Get the.